สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสร้าง Windows Form นะครับด้วยโปรแกรม Microsoft Visual Studio 2010 นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเขียน C# และ C++ นะครับผม วันนี้ผมจะมาแสดงการ เขียนข้อมูลแบบลำดับขั้นด้วย Control TreeView นะครับในอุปกรณ์ใน Toolbox นะครับในโปรแกรมนะครับก่อนอื่นเราเปิดโปรแกรมกันนะครับ Microsoft Visual Studio 2010 นะครับ เราจะทำการ New Project นะครับเพื่อทำการเขียนโปรแกรมนะครับผม นี่นะครับ เลือก Windows Form Application นะครับส่วนชื่อนี้ตั้งตามที่ทุกคนถนัดนะครับในที่นี้ผมจะยังไม่ตั้งนะครับผมจะตั้งอันนี้ไว้ก่อน กดโอเคครับผมเราจะได้ฟอร์มมา1ฟอร์มนะครับผม เราจะเห็นอะไรบ้าง มี property นะครับ ก่อนอื่นเรามานี่กันนะครับ Control นะครับ Control TreeView นะครับทำหน้าที่แสดงรายการในลำดับขั้นของต้นไม้นะครับมีลักษณะเช่นเดียวกันที่เห็นใน Windows Explorer ต่างๆนะครับจุดเด่นของมันก็คือทำการกำหนดให้แสดงรายการแบบซ้ำกันซ้อนกันได้นะครับผมก่อนอื่นเรามาสร้างฟอร์มก่อนเราจะเห็นตรงนี้ว่ามี property นะครับไม่เห็น toolbox นะครับเราคลิกตรงนี้ toolbox จะขึ้นมานะครับผม TreeView นะครับทำการสร้างตามนี้เลยครับคือใช้ label นะครับผม แล้วก็ใช้ TreeView นะครับอุปกรณ์หลักของเราเลยTreeView จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมสีขาวนะครับทำการขยายมันหน่อย มันขยายแล้วครับผม ปึ๊บ ต่อไปเราจะทำการลงโค้ดนะครับ โค้ดที่นี้เราจะใส่ใน form นะครับ form 1นะครับคลิกเข้าไปเราจะขึ้นโปรแกรมจะขึ้นนี้มาให้นะครับส่วนผมจะเขียนโค้ดให้ดูก็จะใช้เวลานานนะครับในที่ผมเขียนโค้ด ไว้แล้วนะครับผม ก็คืออันนี้ นะครับผมเขียนโค้ดใน form 1นะครับผมคลิกเข้าไปเลยนี่ครับ จะเป็นโค้ดนี้ เขียนโค้ดครับ ส่วน form 1นะครับ ตอนแรก มันเป็น ฟอร์มใน ช่อง TreeView นะครับใน property ของมัน เป็น TreeView 1 นะครับให้เปลี่ยนเป็น trv data นะครับผมเพื่อจะตรงกับโค้ดของเรา เพื่อตรงกับโค้ดตรงนี้ของเรานะครับส่วน label 1ให้เปลี่ยนตรง name เป็น LBL path นะครับผมให้ตรงกับโค้ดของเราจะทำให้โค้ดของเราไม่ error และรันได้นะครับ เมื่อเราเขียนโค้ดเสร็จแล้ว เราทำการ build solution นะครับ หรือกด F6 นะครับ ว่าดูโปรแกรม error หรือเปล่า ขั้นตอนว่าดูโปรแกรมจะ error หรือไม่ error ดูตรงนี้นะครับ error list นะครับ จะมีตรงนี้นะครับ0 error 0 warning และ0 message นะครับ ในที่นี้ไม่มีเลยนะครับผม คือโปรแกรมของเราทำการผ่านหมดแล้วครับ ต่อไปเรามาทำการรันนะครับ โดยคลิกตรงลูกศรสีเขียวนี้นะครับ เมื่อเราคลิกปุ๊บจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับผม รายการที่ปรากฏขึ้นในขั้นแรกนะครับ คือโหนดหลักนะครับผมสองอันนี้นะครับคือโหนดหลัก แล้วส่วนรายการที่ปรากฏซ้อนอยู่ในโหนดหลักนะครับจะใช้คำว่าโหนดย่อยนะครับ ให้เราคลิกบวกขึ้นมานะครับ เพื่อจะแสดงโหนดย่อย ที่อยู่ภายในโหนดหลักนะครับผมต่อมาเรามาอธิบายโค้ดนะครับหนึ่งนะครับรายการต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ใน Control TreeView นะครับ จะอยู่ในความรับผิดชอบของ Class T-Node นะครับ เริ่มต้นในเหตุการณ์ form load นะครับ ปรากฏตัวแปร object T node ที่ชื่อว่า any node นะครับทำหน้าที่โหนดหลักและโหนดย่อยนะครับ คือบรรทัดนี้นะครับผมส่วน 2 นะครับ สร้างโหนด ASP.NET 4.5 โดยใช้ method add นะครับ collection node ของ Control TreeView จะชื่อว่า trv data นะครับ คืออันนี้นะครับผม ในโหนดหลักดังกล่าวนะครับ จะสั่งให้พิมพ์โหนดย่อยอีก 2 โหนด โดยการใช้ method add นะครับ collection node ของ object t node ที่ชื่อว่า any node นะครับ ก็คือ สร้างโหนดย่อย 2 บรรทัดนี้นะครับข้อ 3 นะครับ สร้างโหนด 2 หลัก ก็จะใช้หลักการเดียวกัน ก็จะเพิ่มโหนดย่อยเข้าไปใน 3 โหนดนะครับ ก็คืออันนี้ นี่คือโหนดหลักนะครับ แล้วเพิ่มโหนดย่อยไปอีก 3 โหนด คืออันนี้นะครับผมสำหรับวิธีการอ่าน path ของโหนด ในเหตุการณ์นี้นะครับ TRV Data After Select คุณสามารถตรวจสอบการคลิกแต่ละโหนดได้จากพารามิเตอร์ e นะครับ ใช้ร่วมกับคุณสมบัติ action ของเหตุการณ์ after select นะครับ โดยถ้าผู้ใช้คลิกโหนด TreeView Action by Mouse นะครับ แล้วให้แสดง path ของโหนดดังกล่าวนะครับคุณจะเห็นว่าโปรแกรมของเราเขียนว่า TreeView Action by Mouse คือใช้เมาส์ในทำการคลิกโปรแกรมหรือรันโปรแกรมขั้นต่อไปครับ ก็คือเมื่อเรากดรันมานะครับ คลิกนี่ครับ นี่คือ action by mouse โปรแกรมก็มีง่ายๆแค่นี้ครับผม ไม่มีอะไรมาก ส่วนการเซฟนะครับ กดไฟล์นะครับ save all นะครับผม แค่นี้เองครับ วันนี้มีแค่นี้ครับ